มีแขกรับเชิญปอเปี๊ยะสองคนที่มาออกก่อนหน้า คนแรกเลยคือน้ำตาล น้ำตาลบอกว่าพี่ปอเปี๊ยะหนูเจอพี่แจ๊คครั้งแรกอ่ะหนูก็กลัวเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาดูลุคแบบเหมือนคุณครู เหมือนคุณครูสอนภาษาไทย น้ำตาลบอกว่าโดนพี่แจ๊ดเรียกไปเพราะว่าจะเห็นว่าน้ำตาลอะตอบคำถามไม่ได้เลย ต้องเรียกไปติวด่วน
ใช่
เรื่องราวเป็นยังไงคะพี่แจ๊ดค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ชอบคุณ คุณเพื่อนร่วมห้องเขา
อ่ะ
<laughs> คือบอกตัวเองเรื่องลบๆหมดเลย
อืม
จนมันทำให้ตัวเองรู้สึกตัวเล็กมากเขารู้สึกว่าเขาไม่เอาถ้าแบบแรงๆเลยคือรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้
อืมใช่ แต่สิ่งที่เขาเล่าอ่ะ คือสิ่งคือการแย่งผู้ชายกัน
ฮะ
<laughs>
โอ้โห
เกิดนางงามบางคนทำวีหน่งวีเนียกัดอะไรฟันแตกขึ้นมา
อืมเออใช่ใช่มีมีมี
ใครคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แจแล้วก็สวัสดีพี่มอด้วยนะค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ เป็นเกียรติมากๆเลยกับช่อง PP The Creative นะคะ ปอเปี๊ยะเนี่ยทำช่องมาหนึ่งปีเต็มๆแล้ว
โอ
แล้วก็ก็เริ่มมีแขกรับเชิญมา
้
ก็จะมีคอมเมนต์บอกว่าให้เชิญพี่แจ๊ดแล้วก็พี่มอส
อ๋อเหรอ คู่ขา
คู่ขา
วันนี้ก็รู้สึกว่าฝันเป็นจริงแล้วนะคะสำหรับตัวแฟนๆนางงามแล้วก็รวมไปถึงปอเปี๊ยะด้วยนะคะปอเปี๊ยะจะรู้จักพี่แจ๊ดนะคะในฐานะของเป็นพี่เลี้ยงนางงามจักรวาลแต่ยังไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังชีวิตของพี่แจ๊ด
อ่ะ อ่ะ เอาลึกแค่ไหนอะคะ
อ่า
จะได้ก้าวไปให้สุด จะได้ก้าวไปให้สุด
<laughs>
ต้องลึกในระดับที่คนต้องร้องว้าวส่วนพี่มอสนะคะ
ครับ
ปอเปี๊ยะก็จะรู้จักในฐานะของตอนแรกนะฐานะพิธีกรรายการกอสซิบจักรวาล
อ๋อ อ๋อ
อ๋อรายการเรา
อ๋อรายการที่ทำให้เรามีคนรู้จัก รายการเรา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่มอสเป็นมากกว่านั้นเดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะคะว่าพี่มอสกับพี่แจ๊คทำอะไรบ้าง
จริงๆเรารู้จักกันมา
ครับ มากกว่ายี่สิบ
มากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
โอ
มา
้
ใช
กกว่ายี่สิบ่ปีครับตั้งแต่สมัยพี่เป็นนักเรียน
ใช่ เขาเป็นนักเขาเรียนหนังสือแล้วเขาก็
แล้วก็ไปทำงานที่จอย
เขาทำงานแล้วเขาก็ร้องเพลง แล้วพวกเราก็ไปฟังเพลงเขาร้องต้องไปไปต้องไปทุกวันศุกร์อะไรเงี้ย
<chuckles> เมื่อก่อนเป็นนักร้อง
ก็เลย
ค่ะ
ด้วย
เป็นนักร้องด้วยแล้วก็เลยเราก็รู้จักมาตลอดเขา
ใช่
ไปทำงานที่ไหนเขาก็บอกตอนนี้อยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ย
ถ้าเจอกัน
ยี่สิบกว่าปีที่เรารู้จักกัน
ยี่สิบกว่าปี
แสดงว่าน้ำเสียงเพราะมาก
ก็พระเจ้าให้มา <laughs>
อ่า
ช้ำเมเจ็บเอ
พระเจ้าไม่ให้พี่เลย
โอ้แล้วพี่แจ๊ดประทับใจอะไรในตัวพี่มอสได้แบบชวนมาทำงานด้วยกันทำรายการด้วยกันนะคะ
มันเหมือนเราคลิกนะคะ คุยอะไรกันแล้วเราคลิกกันง่ายๆ หรือบางทีจะพูดไว้ครึ่งหนึ่งเขารู้ว่าจะจะต้องการจะพูดอะไรต่อจะก็ไม่ต้องพูดละเขาก็เข้าใจละ บางครั้งก็ช่วยบูสต์พลังจะขึ้น วันไหนจะจิตตกเขาก็
<laughs>
โอ้
คือ
ดึงมันขึ้นมาเลย
ช่วงสองสามปีหลังอะได้ทำงานด้วยกันเยอะมากเยอะมากครับไปด้วยกันตลอดไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสอนคู่กันประจำ
ก็ เยอะมากค่ะ สอนคู่กัน
ค่ะ
แล้วมันไม่ง่ายนะคะ การสอนดูโอเนี่ย
ค่ะ
คือมันต้องคลิกกันจริงๆ ถ้าไม่งั้นมันแย่งซีน
ค่ะ
เคยเห็นครูอาจารย์สองคนสอนคู่กัน
อ่าใช่ค่ะ
อ่ามันก็จะแย่งซีน แต่เราไม่เคยแย่งซีน เพราะเราแซวซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แซวกันไป
ก็จะรับส่งไปมา
รับส่งไปมาแล้วก็แซวอะไร คนเรียนก็สนุ นุกสนานไปด้วย เพราะว่าพี่เคยเจอบางคนเขาก็เอาสิ่งไปเลย พี่ก็จะเข้ากับเขายากแต่พี่ก็แยกกลับมาเหมือนกันนะไม่ต้องห่วง
<laughs> ก็ก็เป็นการกลยุทธ์แย่งกันไปแย่งกันมา
<laughs> การ การคน ก็ไม่สนุกไงอันนี้เราส่งซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ใช่
แล้วจำได้ไหมคะว่าโปรเจกต์แรกที่พี่แจ๊คกับพี่มอสร่วมงานกันครั้งแรกคือโปรเจกต์อะไรคะ
โปรเจกต์น่าจะเป็นบริษัทน้ำมันนะบริษัทน้ำมัน
ใช่ค่ะใช่แต่ซึ่งเรายังทำอยู่ตอนนี้อะค่ะ
ใช่ไหมครับบริษัทน้ำมัน ใช่ครับก็ทำมาสามปีสี่ปีแล้วเขาก็
อืม
ไม่ถึงเธอแต่งยาวไปนิดนึง
สามปีไหม สามปีไหม
<laughs>
เอาไปสองสองสองสามปีนี้ปีที่สาม
สอง สองใช่
แล้วก็ทำให้เราคลิกกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวในแง่ของการทำงานร่วมกันแล้วลูกค้าก็ happy คือเรา confirm ว่ามันดีเพราะว่าลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
happy
แล้วปกติเวลารับงานคู่กันน่ะค่ะ
นะ
จะได้ไปสอนหรือบรรยายหรือเป็นวิทยากรในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เขาเนี่ยจะเป็น inner เป็นเรื่อง inner mindset อะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ใช่
ส่วนแจ๊ก็จะเป็นข้างนอก
Outer
เอ่อเช่นถ้าสมมติว่าเด็กต้องแต่งตัวยังไงให้ดูสะอาดสะอ้านผมต้องทำยังไงยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วในที่สุดเราก็มารวมกันในการพูดจา
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาควรจะพูดกับลูกค้าอย่างไรเราต้องคิดว่าลูกค้าเป็นเหมือนเพื่อนมาหาที่บ้านเพราะฉะนั้นเราต้องดีใจไม่ใช่ยี่มาอีกแล้ว
อ่าแล้ว กว่า
หรือยืนรอแบบ
<laughs>
สังกตายไงนะไม่เอาอ่ะรอแบบแบบสนุกสนานอะไรเงี้ย
create บทบาทต่างๆพี่แจ๊คก็จะสอนละเอียดลึกลงไปบางทีการส่งของการไหว้การยิ้มสีหน้าท่าทางท่าแม้กระทั่งท่ายืนรอลูกค้ายืนยังไงให้ลูกค้าอยากเข้ามาหา
เออ ใช่
ค่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊คก็จะมีประสบการณ์เยอะใช่
เออ ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใส
คือพี่แจ๊คด้วยประสบการณ์หลายหลายหลายสิบปีต้องบอกงั้นแล้วก็อยู่กับธุรกิจบริการคือถ้าเกิดบอกชื่อธุรกิจในประเทศไทยที่เกี่ยวกับบริการเนี่ยต้องผ่านมือคุณประนมมาหมดแล้ว
ค่ะ
เอ้ยใคร
และสิ่งที่ <laughs> อ่ะสายการบิน
เขาเดินผ่านมือฉันเหรอ
โรง ไม่ใช่สายการบินโรงแรมต่างๆเนี่ยพี่แจ๊คเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นแม้กระทั่งพริตตี้ของบริษัทดังก็เป็นอาจารย์ประนมทั้งนั้นอ่ะจริงๆถ้าเกิดย้อนประวัติศาสตร์ไป
โอ้โฮ
ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยคืออาจารย์ประนมเป็นเหมือน original source แหล่งข้อมูลเบื้องต้นของการสอนบุคลิกมารยาท
อ่าเขาจะเขาก็จะรู้
ค่ะ
service
ถึง
คืออันนี้ขออนุญาตเลยนะคุณครูที่อยู่ในประเทศไทยเกือบทั้งหมดเนี่ยผ่า
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ แล้วก็ที่หลายคนมีวิชาความรู้ก็คือจากทางนี้แหละครับ
สิ่งที่จะสอนน่ะเขาไม่คิดถึงว่ามันเป็นความสำคัญ
มองข้าม
มองข้ามมันไปเขาจะไปมองภาพใหญ่ๆไงกาลเทศะก็จะไปมองภาพใหญ่ๆแต่
ใช่
ค่ะ
แจ๊กลับไปมองอะไรไอ้จุดนิดๆหน่อยๆอ่ะว่า
อืม
เอ้ยอันนี้สำคัญนะมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติว่าได้ว่าเป็นคนช่างสังเกตอะเวลาจะไปที่ไหนอะจะไม่ได้จับผิดนะอย่ามองนะช่างสังเกตกับจับผิดมันอยู่บนเส้นบางๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊เป็นคนช่างสังเกตแล้วช่างสังเกตแล้วเจ๊ก็เก็บข้อมูลนั้นนะเอาไว้บน บีทีเอส
มีเรื่องล่าสุดอ่ะพี่แจ๊คเล่าสิ
เจออะไรบ้างคะ?
บี ที เอสที่พี่แจ๊คเจอมาล่าสุดที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี้ยครับ
อ๋อ
ล่าสุดเลย
วันนั้นจะไม่มีรถ แจ็คก็ต้องขึ้น บี ที เอส ที่อนุสาวรีย์
ค่ะ
ใช่ไหมคะ คนมันก็แน่นเจ็ดโมงกว่า แล้วแจ็คก็ต้องไปทำงาน
ค่ะ
คนก็แน่น แจ็คก็เข้าใจความรู้สึกของปลากระป๋องอะว่ามันจะรู้สึกยังไง เวลามันโดนเบียดอยู่ข้างในกระป๋องมันจะเป็นยังไง ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู แล้วก็หันหน้าออก
เออ
นี่นี่กระจกใช่ไหม
ยังไงคะ
อ่านี่ก็จะอ๋อ
เขาหันหน้าอย่างเงี้ยเขาหันหน้าออกไปข้างนอก แล้วเขาก็พูดโทรศัพท์
ค่ะ
โดยที่เขาไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังเนี่ยเต็มขบวนเลย
เต็มขบวนขนาดไหน แต่สิ่งที่เขาเล่าอ่ะ คือสิ่งคือการแย่งผู้ชายกัน
ฮะ
โอ้โห คุณมัน
พี่ พี่แจ๊ดเล่าว่าเมื่อคืนเนี้ยนางไปเที่ยว
มัน มันมันมันถ้าไม่มีนางนางก็ไปกับคนหนึ่งก่อน พอทอเสร็จแล้วนางก็คนนี้ก็หนุ่มนี้ก็ไปเจอเพื่อนอีกโต๊ะไอ้อีกโต๊ะหนึ่งก็แย่งไป
ค่ะ
นางก็ต้องมีพยายามใช้ทุกทริค
แย่งกลับ
แย่งกลับอะไรเงี้ยมันก็จะแย่งโอ้ตายแล้วคนทั้งรถเงียบอะ
<laughs>
แล้วเสร็จแล้วเพื่อนพี่ก็เอาละว่ามันจะจบยังไงเนี่ยเรื่องเนี้ยมันแย่งผู้ผู้ผู้ชายคนนี้เป็นพี่พี่ทิ้งไปนานแล้วแต่เขาก็จะคงรักของเขานะเ
กรรม
เออเขาก็ที่
ขาก็เก็บ
ใช
แย่งกลับ่มา
เอาไว้เขาแย่งออกมาในที่สุดพอถึงสยามอ่ะ
ค่ะ
พี่ต้องลงสยามประโยคสุดท้ายที่พี่ได้ยินเขาบอกอ๋อตอนนี้เหรอนอนอยู่บ้านเราเรียบร้อยแล้วเอาละสิฉันจะถอยหลังกลับได้ไหมเพื่อฉันจะฟังต่อเพราะเขาต้องลงชิดพี่ลงชิดลมได้
เออ
ค่ะ
แต่พี่ก้าวออกสยามแล้วถอยหลังกลับไปได้เลยไม่รู้ว่ามันจบเรื่องมันเอามานอนที่บ้านยังไงเนี่ย
ค่ะ
โดยที่เขาเล่าโดยที่เขาแบบไม่ได้รู้เลยคนทั้งขบวนยังหูอย่างนี้
<chuckles>
คือเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเป็นเหมือนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในคลาส
โอ้ย มัน
เกร็ดเล็กเกร็ด
นี่คือสไตล์
ซึ่งจะไปเก็บ
น้อย
การสอนของพี่แจ๊ด
มา ซึ่งไปแจ๊เก็บมา
อืม
ครับ
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยจะไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใกล้ๆสวนลุม
ค่ะ
ไม่บอกชื่อโรง
<laughs> ไม่บอกโรงพยาบาล
อานึกออกแล้วค่ะ
พยาบาลนะ
ไม่รู้เลยไม่รู้
นึกออกแล้วค่ะ
ไม่ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้มันมีหลายโรงพยาบาลมีหลายโรงพยาบาลอ่า
มันมีหลายโรงพยาบาลไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้พอพี่พี่ก็คุยกับแท็กซี่ใช่ไหมก็ไม่ไม่ได้ขับรถไปเพราะว่ารู้ที่ที่จอดรถมันยากมากแล้วก็รถมันก็มีคันนึงปาดไปปาดมาพี่ก็บอกเออคนสมัยนี้นะจำไม่ใจร้อนเขาบอกนี่แหละครับมันยิงกันตายกันบ่อยเพราะเหตุเนี้ยเพราะว่าแซงกันไปแซงมาพี่ก็บอกอืมเขาคงรีบแบบไปยิงใครก็ไม่รู้นะปล่อยก็ไปเถอะเออพี่ก็ไม่ว่าอะไรนะแล้วก็คุยกับเขาก็ก็คือคุยอย่างสนุกพอจะลงจากรถเขาบอกว่าขอให้หายเร็วๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
เออ
พี่บอกเขาบอกว่าพี่ไม่ได้มาหาหมอ
อ้าว
<laughs> พี่มาเยี่ยมเพื่อนเขาบอกแต่อย่างน้อยเขาอวยพรให้พี่หายเร็วๆอ่ะ
เออ
อื
โอ้มันก็ยังดีอ่ะกับไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ม ค่ะ
ใช่ไหมอย่างเดี๋ยวแต่เวลาพี่จะลงจากแท็กซี่พี่ก็จะบอกว่าโชคดีนะคะขอให้ได้ผู้โดยสารเยอะๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็จะคุยกับเขาแต่เมื่อเช้าคนเมื่อเช้าบอกว่า
นี่
หายป่วยไวๆนะครับ
ขอให้หายเลย จะเรียกว่าประโยคอวยพรสุดท้ายซึ่ง
Last impression
ใช่ซึ่งมันเป็นประโยคที่คนลืม แล้วก็คิดว่ามันสำคัญก็พูดว่าโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใครอยากจะเจอกันใหม่ที่โรงพยาบาลคะก็ไม่มีใครอยากเจอ
เออ
จริงค่ะ
ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีวิธีพูด คือพี่ก็จะไปเก็บมุกมาอย่างนี้ แต่ก็ไม่มีใครฟังอะ คนทุกคนฟังก็ผ่านผ่านไป แต่พี่ก็อึ๊ดอ่า พี่ก็ได้มาแล้วหนึ่งประโยค
น่า
เออได้มาหนึ่งประโยค ก็จะเป็นคน คนก็เข้าใจอยู่ตลอดเวลาเลย พี่เนี่ยเป็นคนดุ แต่จริงๆเนี่ยเป็นคนที่สนุกที่สุด
ค่ะ
ไปสอนชั้นที่ไหนชั้นเรียนเนี่ย มันจะไม่มีไม่มีเลยนะ ที่ไม่มีเสียงหัวเราะ
ไม่มีที่นั่งเงียบๆอะทุกอย่างทุกคนจะหัวเราะเพราะมันก็เลยทำให้บรรยากาศมันสนุกแล้วยิ่งเราก็ไปรับส่งกันรับมุกกันอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ก็เป็นคนอารมณ์ดีเวลาคุยตลกเนี่ยมันก็จะแบบ
อืม นั่นไง
เขาไม่เท่า
สบาย
เขาอารมณ์ดีไม่เท่า
เออไม่เท่าครับ
พี่พี่แรงกว่า
อันนี้แรงกว่าเยอะ <laughs> ก่อนบ่ายคลายเครียดเลยล่ะคุณประนมเนี่ย
พี่แรงแรงกว่าเยอะเวลา เวลาปล่อย
เอาจริงๆที่พี่แจ๊ดบอกว่าคนหลายคนน่ะชอบคิดว่าพี่แจ๊ดดุอ่ะมีแขกรับเชิญปอเปี๊ยะสองคนที่มาออกก่อนหน้า คนแรกเลยคือน้ำตาลน้ำตาลบอกว่าพี่ปอเปี๊ยะหนูเจอพี่แจ๊ดครั้งแรกอ่ะหนูก็กลัวเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาดูลุคแบบเหมือนคุณครูเหมือนคุณครูสอนภาษาไทย
ซึ่งตอนแรกนะ ตอนที่อยู่แบบใน Miss Universe อะ Thailand อะตอนแบบกลัวพี่แจ๊ดมาก เพราะว่าพี่แจ๊ดเป็นคนดุดูดูดุอะเพราะว่าอาจจะด้วย
อุ้ย อืม
ใครๆก็กลัวเนาะ
ใช่กลัวมาก
ชีเหมือนคุณคุณครูสอนภาษาไทย
คุณครูเออ
ใช่แล้วตอนนั้นอะ
หวายคือพร้อมตี
ตอนไหนตอนนั้นอะคือต้องตอบคำถามใช่ไหมแล้วเหมือนแบบว่าตอนก็คือว่าซ้อมตอบคำถามเลยอะไรเงี้ยตันก็เหมือนแบบตอบไม่ได้พูดไม่ได้พี่แจ๊คก็เรียกตังเข้าไปคนเดียวอะไรเงี้ยตังเลยแบบโอ๊ยกลัวมากตอนนั้นอะแต่พอไปอยู่ด้วยจริงๆพี่แจ๊คเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบ
อืม
happy แล้วเป็นคนที่ positive thinking มากๆเลยเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ทำอะไรเต็มที่อะ
แล้วก็
คุณสอนภาษาอื่นไม่ได้เหรอน้ำตาล
<laughs>
ดุไงดุภาษาไทยจะดุนิดนึง
ภาษาไทยจะดุอาจจะลองลองครูห้องปกครอง
เยอะระเบียบเยอะ
อ่าครูปกครองอ่าโอเค
มา อ่าน้ำตาลบอกว่าโดนพี่แจ๊ดเรียกไปเพราะว่าจะเห็นว่าน้ำตาลอะตอบคำถามไม่ได้เลยต้องเรียกไปติวด่วนเรื่องราวเป็นยังไงคะพี่แจ๊ด
ใช่ เขาเป็นคนที่มีมีอะไรในตัวแต่การตอบคำถามเขาสั้น
ไม่ค่อยได้ขยายความต่อ
เขาไม่ขยายความต่อพอไม่ขยายความต่อคนก็จะไม่เข้าใจไงฮะก็ก็ต้องช่วยเขาบอกว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้มันต้องยืดออกไปต้องยืดออกไปแต่เขาเขาเรียนมาทางด้าน
อืม
จุลชีวะ
วิทยาจุลชีวะมันอาจจะเป็นไม่ใช่อย่างพี่ซึ่งเรียนมาทางอักษรศาสตร์ไสยศาสตร์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะพูดมากอยู่แล้วใช่ไหมตามนิสัย
จุลวิทยา
ค่ะ
แต่ก็เลยต้องบอกเขาว่าต้องพูดอย่างนี้น้ำตาลต้องยืดออกไปยืดออกไปยืดให้มันยาวออกไปเพื่อที่ว่าคนจะได้เข้าใจเราไม่งั้นคนจะไม่เข้าใจถ้าคุณพูดสั้นแค่นี้
อืม
คุณเข้าใจอยู่คนเดียวคนอื่นจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นอยู่ต้องอธิบาย
ค่ะ ซึ่งต้องเอาไปใช้ในการตอบคำถามบนเวที
ใช่บนเวทีแล้วเจ๊ก็นอนคุยกับเขาแล้วเจ๊ก็คืนไหนไม่มีงานเขาก็จะมานอนเล่นอยู่ห้องแจ๊สเพราะว่าเขาไม่ชอบคุณคุณเพื่อนร่วมห้องเขา
ค่ะ อ่ะ
<laughs>
เขาเขา
เออ เราจำไม่ได้แล้ว
เขาไม่ปลื้ม
เอ็นด
ประเทศอะไร
เขาเขาไม่
ู
ลืมลืมไปก่อนเออลืมลืมไปก่อน
ปลื้ม เขาก็ไม่ปลื้มเขาก็มานอนห้องพี่แล้วเขาก็มันอยู่เยื้องกันอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ
เขาก็มานอนห้องพี่แล้วพี่ก็ติวนู่นติวนี่แล้วก็เล่าชีวิตเล่าอะไรตลกตลกให้เขาฟังเขาก็ชอบเขาก็มานอนจนเขาง่วงแล้วเขาก็กลับไปมันก็ทำให้เราเนี่ยแบบสนิทกันมากอ่ะ
ค่ะ อา
อ่าสนิทสนิทสนิทแบบเรียกว่าตื่นเช้ามาก็เอาละเคาะประตูแต่เขาจะแต่งตัวเร็วกว่าอีกคนหนึ่งงั้นก็แจ๊ก็บอกน้ำตาลเธอเอามุมหน้าต่างไปเลย
ค่ะ
อ่า
มุมหน้าต่างเนี่ยมันหน้าต่างใหญ่แสงเวลาแต่งหน้าเช้าอ่ะมันโอเคแต่ถ้าอยู่แต่งหน้าในห้องน้ำอยู่จะได้แสงเหลือง
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
อยู่จะไม่ได้แสงขาวอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะเอาน้ำตาลเข้าก่อนไง
ค่ะ
คือหมายความว่าเขาสั่งให้สมมติว่าเขาให้เข้าวันที่ยี่สิบห้าแต่พวกแจ๊สเนี่ยเข้ายี่สิบสี่จะเอาน้ำตาลเข้ายี่สิบสี่พร้อมแจ๊ส
ค่ะ
แต่คืนนั้นกองก็ไม่จ่ายค่าค่าห้องให้น้ำตาลเพราะว่าเข้าก่อนจะบอกเ
อา
อื
ล็กนอนกับฉันก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยเ
ม
ค่ะ
ขาก็นอนกับแจ๊สแล้วก็รุ่งขึ้นเขาก็เข้าห้องจริงของเขา
ค่ะ
คราวนี้เราเข้าก่อนเราก็มีสิทธิ์เลือกว่าเราจะเอามุมไหนอะไรยังไงจากประสบการณ์ก็จะเล่าให้
ค่ะ นั่นไง
นางงามไทยก็เลือกก่อนทุกปีใช่ไหมครับเพราะว่าไปกับคุณประนมทุกปี
เขาฟัง ใช่ถ้าถ้ายกเว้นปีที่แล้ว
ทุกคนจะเข้ากองก่อนเออปีแล้ว
อืม
ครับตลอดตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทุกคนไปกับพี่แจ๊ดหมด
ค่ะ
ค่ะเดินทางพร้อมแจ๊สเพราะว่าบางคนก็ไม่เก่งในการที่จะเดินทางคนเดียวแล้วก็อาจจะมีผสมภาษาด้วยแล้วก็
<coughs> ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ไปกับแจ๊สแจ๊สก็เป็นพวก entertain จนหลับอะค่ะ
นั่นไง
เขาบอกเหรอเขาบอกเหรอแล้วแจ๊สก็มีแจ๊สก็มีผลไม้อยู่ในจาน
<chuckles> อุ๊ย
ในห้องแจ๊สใช่ไหมแล้วแจ๊สก็มีแจ๊สเนี่ยเป็นคนที่จำได้ว่า
ค่ะ
Miss Universe เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขามีในห้องเขาเรียกห้องขนม
ค่ะ
ก็จะเอาขนมวางไว้หมดแต่ตอนหลังเขาเปลี่ยนแนวเขาให้คนละถุงใส่ถุงมาเสร็จเลยในนั้นมีขนมมีทุกอย่างทุกคนเหมือนกันหมด
ค่ะ
พี่ก็บางอย่างพี่ไม่ทานพี่ก็จะกองไว้กองไว้ต่างหากอันไหนเป็นผลไม้พี่ก็จะมาไปบอกแม่บ้านขอชามหน่อย
อา
น้ำตาลบอกว่าปักธูปอีกนิดเดียวไหว้ได้
<laughs>
แต่ขนมเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนมาเอาขนมไปเอาไปแอลลี่เนี่ยพี่แจ๊คอันนี้พี่แจ๊คไม่ทานใช่ไหมอันนี้พี่แจ๊คไม่ทานใช่ไหมอันนี้พี่แจ๊คไม่ทานมาแจ๊คก็เอาไปแจกหมดเพราะว่าจะจะไม่ค่อยทานไอ้ไอ้พวกจุกจิกจุกจิกอะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นอกจากผลไม้แจ๊คถึงได้
ค่ะ
เอามีดไปด้วยไงเพราะจะรู้ว่าไม่งั้นจะกินยังไงเราเราไม่มีมีดนะเราจะผ่าผลไม้ยังไงใช่ไหมคะ
อื ม ค่ะ
ฝรั่งเขากัดอย่างนี้เจ๊ก็กลัวฟันจะจะไปตามผลไม้อะใช่ไหมมันงัดเนี่ยฟันจะวิ่งไปตามผลไม้ตายมีชุดสุดท้ายแล้วอ่ะ
ใช่เกิดนางงามบางคนทำวีหน่งวีเนียร์กัดอะไร
เออ
อืม
ฟันแตกขึ้นมา
เนี่ยใช่ใช่มีมีมี
ใครคะ
มี จำไม่ได้ปีไหนต้องพาไปหาหมอด่วนเลยอ่ะต้องพาไปหาหมอ
โอ้
คือก่อนวัน
ด่วน
final เหรอคะ
ใช่
ฟันหลุดเหรอครับ
มันแตกค่ะ
ตายแล
อ๋อฟันแตก
้ว
อืมต้องพาไปหา
โอ้ตายเรื่องใหญ่
ก็ก็ก็มีทั้งนั้นอ่ะก็ไอ้งัดผลไม้เนี่ยแหละค่ะ
ครับเออเรายังไม่เคยคุยกันเรื่องนางงามที่ที่เขาเป็นเอ่อสโตรกอะปีแนทหรือปีใครนะครับ
Stroke เลยเหรอคะ
ที่เขาเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็แบบ
อ๋อ ปีแนท
ปากเบี้ยวไปเลย
พี่แนทค่ะ
ไปเลยอ่ะ
พี่แนทพี่แนทค่ะ stroke
ใช่ไหมฮะเออเออเดี๋ยวค่อยคุยเราค่อยคุยในรายการเราก็ได้
stroke
เขาขอมีการขอ
เขากักมา
ขอคอนเทนต์
ครับ
เขากักเอาไว้
นั่นไง
ขอคอนเทนต์ขอคอนเทนต์
นั่นไงส่วนพี่มอสพี่มอสก็ได้มีโอกาสได้ได้สอน
น้ำตาล
น้ำตาลเหมือนกัน
ก็พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดก็จะนำนำความเนี้ยมาเล่าให้เราฟังว่าเออตอนเนี้ยประสบการณ์ที่พี่แจ๊ดไปทำงานกับน้ำตาลมา สองสาม เดือนหลังได้มงกุฎเป็นยังไงน้องเวลาออกงานเป็นยังไงน้องเวลาไปอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องไปเจอสปอนเซอร์หรือทางผู้ใหญ่ที่เชิญไปงานก็ดีน้องจะแบบนั่งนิ่งแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเข้าถึงไม่ได้เราก็เลยเราก็เข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากภายในเราก็เริ่มเข้าไปคุยกับเขาจนเข้าใจเขาว่าอ๋อเขาคิดว่าเขาตัวเล็กมากมงกุฎมันใหญ่มากนี่คือโลกใหม่
ค่ะ ค่ะ
culture shock อะไรเงี้ยก็ได้คุยกันแล้วน้องก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ
อือฮึ ใช่
ค่ะ
ตอนหลังเขาก็ได้ ได้เข้าใจโลกมากขึ้นน่ะ
เข้าใจโลกมากขึ้นเลย
คือมันตกใจอะ จากเด็กคนหนึ่งที่เรียนหนังสืออยู่
จริง
แล้ววันหนึ่งมงมาลงเงี้ย แล้วจะระวังตัวยังไง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม เพราะว่างานใหญ่ ๆ ก็อาจจะไม่ ไม่ได้เคยไป แต่จะต้องไปเจอผู้ว่า ไปเจอ
ใช่ใช่เขาก็บอก
นายก ไปเจอคนนู้นคนนี้หนูจะพูดกันยังไง
หนูจะพูดอะไรหนูเป็นคนต่างจังหวัดหนูเป็นเด็กบ้านนอกหนูไม่มีอะไรหนูมาจากศูนย์หนูคือบอกตัวเองเรื่องลบๆหมดเลย
อืม
จนมันทำให้ตัวเองรู้สึกตัวเล็กมากเขารู้สึกว่าเขาไม่เอาถ้าแบบแรงๆเลยคือรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้
อืมใช่
อา
มันเป็นความน้อยใจโดยธรรมชาติเนี่ย ออกไม่ได้อะถูกไหมฮะมันอยู่แล้วมันต้องอยู่ไงทัศนคติมันอยู่เราก็เลยได้คุยกันจนน้องบอกเฮ้ยสุดท้ายก็เข้าใจว่านี่มันคือประสบการณ์ใหม่มันโคตรโชคดีเลยอะ
ค่ะ
อืม
โหนี่มันดีมากเลยมันเป็นประสบการณ์ใหม่มันเป็นการเรียนรู้คราวนี้ก็เลยปิ้งพอเปลี่ยนมุมมองได้ก็
คราวนี้เขาก็ตั้งใจ เป็นมุมมองได้ก็โอเค
enjoy
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบด้วยความกลัวเหมือนเหมือนคล้ายๆกับ Fear Drive อย่างเงี้ยไหมคะ
คนเป็นคนปกติที่
ไม่ใช่
culture shock
ไม่ใช่ Culture shock Culture shock เฉย
Culture Shock เฉยๆ
ๆค่ะ
culture shock แล้วก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่ fear ที่เกิดขึ้นจากตัวเขาเองไม่ได้
ครับไม่ได้มันแล้วบังเอิญมันเป็น
แล้วมันช่วงสั้น ๆ
ใช่มันเป็นมุมมอง
ถ้าเราแคะออกตรงนี้มันก็หาย
มันเป็นแค่มุมมองที่คนไทยส่วนใหญ่จะมีนิสัยถ่อมตัว
มุมมอง
อ๋
อืม
อ่ะไอ้คำว่าถ่อมตัวเนี่ยพอถ่อมมากๆมันกลายเป็น
อ
รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าทำไม่ได้ความกลัวมันก็เลยเยอะ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเราไม่ได้คำว่าถ่อมตัวจริงๆมันไม่ใช่ต้องกลัวไปซะทุกอย่างแต่มันแค่รู้ว่าตัวเองมีดีแล้วไม่ได้ไปข่มคนอื่น
อาค่ะ
มันแยกกันนะระหว่างความถ่อมตัวกับความข่มชาวบ้าน
ใช่
ค่ะ
ถ้าการถ่อมตัวที่ดีที่สุดคือรู้ว่าตัวเองมีอะไรแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแต่ไม่ต้องไปข่มใคร
อืม
อ่าแต่คนไทยไม่ได้ถูกสอนแบบนี้ให้จริงจังมันก็เลยกลายเป็นว่าคิดว่าการบอกว่าตัวเองไม่เจ๋งอ่ะคือการถ่อมตัวซึ่งมันเป็นการสะกดจิตในเชิงลบที่ผิดมาก
อืม
แล้วมันก็สะกดจิตมาตั้งแต่เด็ก
สะกดจิตว่าตัวเองไม่เก่งแล้วพอเจออะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าโอ้ฉันไม่เก่งฉันไม่ไหวฉันเป็นไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
จริง
เออทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็จะกลัวไปหมดอะค่ะ
มันก็ติดตัว อ่าไม่ไม่ใช่ fear drive ไม่ใช่
ใช่
fear drive
เห็นพี่มอสก็ใช้คำถามนั้นในการถามน้ำตาลเหมือนกันว่า
ใช่
อยากให้คนมองน้ำตาลเป็นแบบไหน
เอออืม
อ่าว่าครั้งแรกที่เจอกันเราก็ถามน้ำตาลว่าน้ำตาลอยากเป็น Miss Universe แบบไหนเขาก็เขียนออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็เลือกสามคำเอ้ยเคยเล่าให้พี่แจ๊ดฟังยัง
อืม
อ่าเขาอยากเป็น Miss Universe ที่เซ็กซี่ sophisticate แล้วก็ funny ถ้าจำไม่ผิดนะสามค
โอ้
ก็อยู่ในตัวเขาอะ
ำนั่นแหละสิ่งที่เราเห็นน้ำตาลทั้งหมดวันนี้คือวันนั้นที่เขาตั้งเป้ากับตัวเองไว้ไม่รู้ลืมไปหรือยังนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ลืมไปหรือยัง
เอาไม่ลืมค่ะเพราะว่า
ไม่ลืม
ทุกวันนี้หนูเห็นทั้งสาม character ของเขาใน TikTok นะคะ เอามาใช้หมดเลย
ใช้หมดเลย funny sexy แล้วก็
เออใช่หมดเลย
sophisticate ตอนนั้นที่เราคุยกันเมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ต้นกล้าเล็กๆแล้วพอวันนี้มันพัฒนา
ค่ะ
เออใช่เป็นไม้ใหญ่
ไปมันเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ชัดเจนมาก
อื
ใช่
อันนี้คือหลักการโค้ชจริงๆ
ม
คือค่อยๆทำให้คนมันเติบโตจากภายใน
ค่ะ นั่นแปลว่าผู้ถูกสอนก็ต้องรู้เป้าหมายชีวิตตัวเองด้วย
อ่ะแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เคยเจอนางงามหรือนักเรียนไหมคะที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยากเป็นอะไร
อัน
บอกแค่ว่าอยากเป็นนางงามจักรวาลเท่านั้น
อันนี้ตอบได้เลยว่าจริงๆทุกคนในโลกใบนี้นะเกิดมาพร้อมกับจุดหมายปลายทางชีวิต
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ไม่พูดเนี่ยเพราะรู้สึกอาจจะกังวลว่าพูดแล้วไม่มีคนยอมรับ
เออ
จากการเลี้ยงดูอะไรก็ตามสมมติเด็กคนนึงบอกแม่อยากเป็นนักร้องแม่บอกโอ้ยอย่าเป็นเลยไม่รุ่งหรอกเป็นหมอดีกว่าแม่หนูอยากเป็นหมออย่าเลยลูกอย่าเป็นหมอเลยมันเหนื่อยแม่หนูอยากเป็นปลัดอย่าเป็นปลัดเลยมันเหนื่อยอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ห้ามตลอดจนลูกอ้าวสิ่งที่กูคิดมันผิดหมดเลยเหรอวะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นความกลัวจริงๆทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตครับ
ม
มีค่ะแล้วก็รู้ศักยภาพของตัวเองอะ
ค่ะ
ว่าเราอยากทำอะไรอะเหมือนจะโดนสกัดอะ
อืมเราเกิด
พี่แจ๊ดก็เคยมี
โดนสกัดจากแม่คือเจ๊อยากเป็นนักบัลเล่ต์
ค่ะ โอ
เจ๊ชอบ้เต้นบัลเล่ต์มากเจ๊ชอบเต้นบัลเล่ต์มากแล้วก็จะเรียนบัลเล่ต์กับท่านผู้หญิงวราภรณ์ปราโมท
ค่ะ
แล้วเวลาที่มีงานในวังมีอะไรเนี่ยเจ๊ก็จะมีโอกาสแสดงทุกครั้งเราก็แบบ ชอบเวทีชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ขอแม่ไปเรียนที่อังกฤษคำตอบได้ว่าอะไรคะกลับมาคุณจะทำอะไรเจ๊บอกว่าเจ๊ก็มาเป็นครูบัลเล่ต์สิ
อืม ค่ะ
มาอีกเสียงนึงเลยค่ะเด็กลูกผู้หญิงเต้นกินรำกินมันก็ดูไม่
นะ
อื
สวยนะอ้าวสวยฉัน
ม
<laughs>
ก็ไปคิดใหม่ว่าแล้วเราอยากทำอะไรเราก็ไปถามตัวเราเองอีกว่าเราทำอะไรแล้วสนุกบัลเล่ต์นี่คือความความสนุกของตัวเองเลยที่รักมันมากเลยเราทำอะไรที่สนุกแล้วก็พยายามคิดไปคิดมาแล้วก็เจอคำว่า
อืม
service
บริการ
เออเพราะว่าเราชอบบริการชาวบ้านก็ไปหมดใครขอร้องอะไรจะทำให้หมดเพื่อนจะขอให้จะช่วยอะไรจะทำให้หมดอ๋อทำไมเราไม่ไปเรียนโรงแรมถ้าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกอ่ะโอเคจะเปลี่ยนใจแล้วค่ะจะไปเรียนโรงแรมเสียงมาอีกลูกผู้หญิงขึ้นโรงแรม
โอ๊ย
<laughs> แต่สุดท้ายก็ได้ไปใช่ไหมครับ
โอ้ยแต่แต่สุดท้ายก็พ่อแหละพ่อเพราะพ่อเนี่ยพ่อแจ๊ดเนี่ยเป็นคนที่ตาแหลมมากแล้วก็สมัยใหม่มากแล้วก็บอกว่าแจ๊ดเลือกถูกแล้ว
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบจู้จี้จัดการทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นเขาเหมาะแล้วที่เขาจะไปเรียนโรงแรมแล้วเขาก็แอบไปสวิตเซอร์แลนด์ไปติดต่อโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอากระดาษมาให้แจ๊ดบอกว่าเดินทางวันที่เท่านี้เท่านี้จะ
ค่ะ อา นี่
ไปเอาไปก็ไปก็จะก็ไม่รู้ว่าทำไมพ่อเนี่ยชอบภาษาเยอรมันเหลือเกินแล้วให้ลูกเรียนไอ้แจ๊ก็เรียนบ้างมั่วบ้างอะไรตามเรื่องก็คือคือเราไม่ได้ชอบมาจากใจอ่ะสำหรับแจ๊มันยุ่งยากในชีวิตแจ๊เหลือเกินแล้วทำไมจะต้องมาเรียนแล้วในที่สุดตัวเองก็ต้องเอาภาษาเยอรมันเนี่ยไปใช้
<chuckles>
เอาละว่า
เออ
ลง
นั่นไง
ลงเครื่องบินไปบอกแม่ไม่ต้องห่วงแจ๊แจ๊เอาตัวรอดแจ๊เอาตัวรอดแน่นอน ปรากฏว่าแจ๊ดรู้เรื่องอย่างคำเดียวคือ chicken แปลว่าแฮมเพราะว่า
เพราะว่าชอบรับประทาน
ใช่
อันนี้เสริมนิดนึงว่าคุณพ่อคุณแม่พี่แจ๊ดใจใจกว้างมากเพราะว่าท่านเป็นสองท่านเป็นหมอ
ไม่ อืม
ทั้งคู่แต่ก็ยอมให้พี่แจ๊ดไปเรียนสิ่งที่มันตอกแตกต่างกับหมอโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
เขาบอกไม่ให้เรียนหมอ
โอ้โ
ซึ่งพ่อ
ไม่
ฮ
แม่พ่อแม่คน
เขาบอกเลยบอกว่าอย่าเรียนหมอเหนื่อยอย่าเป็นหมอเลยลูกเป็นอย่างอื่นเถอะ
เออ คือ เป็นตัวอย่างของพ่อแม่ในยุคปัจจุบันได้เลยว่าอย่าบังคับลูกปล่อยให้ลูกได้เป็นตัวเองที่เขาอยากเป็นจริงๆ
ค่ะ อ
เออ
นะครับแล้วเขาจะไปที่สุดทางที่เขาอยากไปแต่ถ้า
ืม
ใช่
บังคับเมื่อไหร่มันก็จะไปแบบห่อเหี่ยวอ่ะ
เออแล้วแจ๊คก็ไปแบบมีความสุขแล้วก็
อา
อืม
เขาคงสังเกตอะตอนที่พ่อยังอยู่ในตำแหน่งพ่อเคยเป็นเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกสมัยนั้นสงครามเวียดนามมันก็ยังมีอยู่ก็มีฝรั่งเข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วพ่อก็เป็นพวกชอบจัดเลี้ยงทำไมก็ไม่รู้ก็เหมือนลูกมั้งชอบจัดเลี้ยงตอนจัดหาเชิญฝรั่งมากินข้าวที่บ้านอะไรต่างๆแล้วใครล่ะหน้าที่ใครอ่ะก็เป็นหน้าที่แจ๊ด
อา ต้อนรับแขก อื้อฮือ
ลูกสาวคนโต
ลูกสาวคนโตก็ต้องจัดเลี้ยงจัดผิดจัดถูกก็เอาโอเคคุณยายมีหน้าที่ทำกับข้าวแล้วเราก็ดูเสิร์ฟอะไรต่างๆนานาพ่อก็อาจจะเห็นแววตั้งแต่ตอนนั้นพอจะบอกเรียนโรงแรมก็ถึงได้ไปจัดการ
ค่ะ
อย่างเรียบร้อยเลยมาถึงคุณนายหาเชิญสเต็ก
นะ
อาใช่
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องสัง
พ่อแจ๊เนี่ยจะว่าพ่อแจ๊
ใช่ไหม
เขาเห็น
เนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตมากแม่จะจะเป็นคนเฉยๆอะไรก็ได้ไงอะไรก็ได้เพราะว่าเขาจะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเขาโอ้โหเขาเกิดในวังเนี่ยเขาจะมาซุกซนมันได้ยังไงเขาเกิดในวังก็ต้องเรียบร้อยโดนเลี้ยงมาอย่างในวัง
เออ อือฮึ ครับ
<chuckles>
เขาเขาเขาอยู่ในรั้ววังไกลกังวลมาอย่างเงี้ยเขาก็เรียบร้อยไงแต่
<laughs> คุณยายน่ารัก
อืมค่ะ
พ่อเนี่ยมองโลกอีกอย่างหนึ่งเขาให้จะใส่ส้นสูงตั้งแต่อายุสิบเอ็ด
อืม
สิบสอง
สิบเอ็ดใส่ส้นสูง ประมาณกี่นิ้วคะ?
สองนิ้ว
ค่ะ
ผู้หญิงต้องหัดใส่ส้นสูงซื้อน้ำหอมให้ใส่ต้องใส่ส้นต้องใส่น้ำหอมด้วยแล้วเวลาเขาไปเมืองนอกเขาจะซื้ออะไรที่ล่าสุดแล้วก็ชอบเห็นลูกแต่งตัว
อืม อุ๊ย โชคดี
อืม
ชอบเห็นลูก
มาก
คุณพ่อน่ารักมาก
แต่งตัว สวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ชอบอย่างเดียวเวลาหนุ่มมาจีบ
โถแต่ทุกสิ่งที่เขาซื้อให้เนี่ย
<laughs> อ้าวแล้วแล้ว
คือช่วยเสริมเสน่ห์หมดเลยนะ
เคยเคยรู้มาว่าไม่ใช่หนุ่มคนเดียวด้วยนะหลายคนด้วย
เออเวลามามาเป็นฝูงอะ
<laughs>
พี่แจ๊ด อยากรู้
มาเป็นฝูง
ยุคของพี่แจ๊ดอะค่ะ เวลาผู้ชายมาจีบ มันเหมือนกับผู้ชายที่จีบผู้หญิงยุคนี้ไหมคะ
ไม่เหมือนเพราะเพราะมันจะมาเป็นฝูงคือเขาจะไป
เขาจีบยังไงคะ?
เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไปคนเดียวทำมาทำมาเป็นเพื่อนน่ะแล้วก็คุยเรื่องนั้นก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็รู้กันเอง
อ๋อ ว่าใครชอบใครอ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าใครชอบใครอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่แสดงออกชัดเจนน่ะก็มาคุยด้วยเพราะฉะนั้นแปลกจะเป็นคนแปลกคือเจ๊ก็นั่งอยู่ในที่โต๊ะโต๊ะที่เขานั่งตามมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวผู้ชายมันก็มาว้าวเหมือนแม่เหล็ก
โอ้ย
เหมือนแม่เหล็กเพราะฉะนั้นก็เข้ามาคุยคนนี้ก็เข้ามาคุย
ไม่ใช่คุยพี่แจ๊คน่าจะเป็นคนคุยสนุกไง
ก็คุยเจ๊ก็คุย
ค่ะ
เออ
พวกผู้หญิงเกลียดแจ๊ดมากเลยอ่ะเชื่อไหมบอกว่ายายคนนี้ทำตัวเด่น
โอ้ย
และ
ยายคนนี้แม่ดูสิผู้ชายห้อมล้อมไปหมดเจ๊ก็เลยบอกว่าเพราะเธอสวยไม่เท่าฉันใช่ไหม
เออ
เวลาเขาพูดคือเขาพูดต่อหน้าหรือลับหลังเราคะ
ลับหลังต่อหน้าเอาหมดแล้วเดี๋ยวนี้เวลาจะเจอเขาจะบอกเธอยังเกลียดฉันอยู่หรือเปล่าเขาบอกไม่ละแจ๊ดเธอก็ยังสวยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นที่เธอบอกเธอสวยเหมือนเด็กๆเป็นคำพูดที่ถูกต้อง
โอ้
งานพี่เลี้ยงนางงาม Universe หนักมากนะคะหนึ่งเก้าเนี่ยเราเราไม่ได้ทำแล้วแจ็คก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเมืองนอกถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้ากองทางนู้น บอกว่าแจ็คควรจะไปแจ็คบอกไข่มุกว่าถ้าวันนี้ทั้งพวกรวบผมเราปล่อยผมถ้าเขาปล่อยเรารวบเราต้องทำให้ไม่เหมือนไม่งั้นเราไม่เด่น
ค่ะ
ที่น้ำตาลเลือกชุดสีชุดว่ายน้ำสีฟ้า
ชุดว่ายน้ำสีฟ้าจะเล่าเรื่องชุดว่ายน้ำสีฟ้า
ที่เดิน full turn
อ๋อที่ที่เซบ
ทีู่เซโบที่นั่งมองอยู่น้ำตาลเลือกเลยเอาชุดนี้เลย
อ่านั่นแหละ